ใครที่เป็นสายวิ่งกันบ้าง วันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมจัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมการเดินวิ่งพี่ได้ run น้องเด็กพิเศษได้ love พรุ่งนี้นะครับ9โมงเช้าจนถึง3ทุ่มเลยนะครับ เวลาปล่อยตัวตอนประมาณสัก6โมง20แสดงว่าวิ่งช่วงเย็นนะ ที่สวนสนุก
หือ
Wonder World เขตคันนายาว
เหรอคะอืมค่ะ
คืออาจจะมีกิจกรรมตั้งแต่เช้าแต่ว่าเวลาปล่อยตัวเนี่ยคือ
ค่ะ
18:20 นนะฮะ
อ๋อก็เป็นวิ่งภาคกลางคืน
ใช่ เขาบอกว่าวันที่ 21 มีนาคมของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันดาวน์ซินโดรมโลกนะครับ
ค่ะ
สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย ก็เลยกำหนดจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริม และก็สร้างความตระหนักรู้ต่อคนพิการทางสติปัญญา พี่ได้ run น้องเด็กพิเศษได้ love เพื่อเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทั่วไปได้เห็นความสำคัญ แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับผู้พิการทางสติปัญญา รวมไปถึงวิธีปฏิบัติต่อผู้พิการทางสติปัญญาในสังคม ภายในงานก็จะมีการแสดงความสามารถของน้องๆเด็กพิเศษนะครับมีศิลปินไปร่วมงานด้วยนะฮะ
ค่ะ